พักเดียวเนี่ยเยียบเลย
พูดอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าบ้านแล้วบ้านเขาไม่ทำนี่นะ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศ หลังฝนตกนะครับที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ
แต่แต่ถ้าอยู่แถวนี้อยู่
ตอนนี้แอดมารอขบวน
คนว่างคนว่างก็ไปเลี้ยงไก่
ทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่
ไก่ก็ทำไม่เป็นไม่อร่อย
หลีกกับขบวน
ไก่บ้านเนี่ยก็ทำให้กิน
สองห้าแปดนะครับธรรมดาที่คลองบางตาลนะครับเมื่อกี้ขบวนสองห้าแปดนะครับ เดินเครื่องออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับแล้วก็ไปเข้า
คืนนี้เราก็
หลังสองที่ บางตาลนะครับเพื่อหลีกให้กับ ขบวนทักษิณารัฐที่สามหนึ่ง
อาหาร ไอ้คุกกะลำให้มันกลางวันมื้อให้กินเมื่อวันนะอาหารให้กินเช้าเย็น
ลอดสะพาน ยกระดับมาแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพ ปลายทาง ชุมทางหาดใหญ่ จะวิ่งผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับไม่จอดนะครับไปจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้า พขรนะครับรับห่วงทางสะดวกไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ โยนห่วงทางสะดวกเข้า